ง่ายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยายไลจับกล้องมือหนึ่งค่ะ เนี่ย แต่เราจะมีเวลาเก็บ ถ่ายเก็บดอกผักหวานให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ก็จะ3 นาทีแล้วเนาะค่ะ <laughs> แต่จะเฮ็ดให้เบิ่งว่าเดี๋ยวยายไลจะเก็บไปถ่ายคลิปไปพร้อมเก็บไปพร้อมมันก็จะซ่านะคะ แต่จะให้เพื่อนๆเบิ่งว่าดอกผักหวานมื้อนี้หลายค่ะ เก็บบ่ยากหรอกค่ะ เก็บดอกผักหวานก็ได้ ข้างล่างจะเสร็จเร็วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนาะ <laughs> เนี่ยเก็บอยู่บนต้นมันเก็บนานกว่าจะได้ ข้างล่างจะเสร็จเร็วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนาะ <laughs> เนี่ยเก็บอยู่บนต้นมันเก็บนานกว่าจะได้ เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้ เนี่ย ดอกผักหวานค่ะ เก็บง่ายๆเนาะหรอ เก็บได้ยังไม่เยอะค่ะ แต่เอาลงมาเยอะมาก <laughs> เด็ดลงมาแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าอยู่บน ดอกทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ดอกผักหวานค่ะ เนี่ยแกงอร่อยยายไลจะไม่เก็บดอกผักหวานค่ะ ใครจะรับต้นยายไลนานแล้วเนาะมันเสร็จช้าเอาลงมาโอเคไหม <laughs> งามค่ะดอกผักหวานแกงแซ่บความชอบส่วนบุคคลเนาะ <laughs> หมู่เพิ่นอาจจะว่ามักคือเฮาเนาะ <laughs> ขึ้นเก็บดอกผักหวาน <laughs> ขายผู้ใดอยากแกงมาบ้านยายไลเด้อค่ะยายไลจะเก็บไว้ถ่าเด้อ ดอกผักหวานหลายแล้วค่ะ ใครจะรับผู้ใด <laughs> รับมารับได้นะคะที่บ้านยายไลค่ะ ดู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  <laughs> ดู ยายไลจะเก็บอยู่ แต่ตอนนี้ทึ่งมือถือกล่องพร้อมเนาะ เดี๋ยวยายไลจะเก็บตอนเก็บเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเห็นโอเคไหม <laughs> งามค่ะดอกผักหวานแกงแซ่บผู้ใดอยากแกงมาเด้อค่ะ โอ้ยมื้อนี้คือสิเก็บได้หลายอยู่ค่ะ นี่ดอกหลายแล้วค่ะ ดอกเยอะมาก เก็บนี่ได้เป็นตะกร้าเลยเด้อค่ะนี่ <laughs> ดอกทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ดอกผักหวานค่ะ เนี่ยแกงอร่อยยายไลจะไม่เก็บดอกผักหวานค่ะ ใครจะรับความชอบส่วนบุคคลเนาะ <laughs> หมู่เพิ่นอาจจะว่ามักคือเฮาเนาะ <laughs> ขึ้นเก็บดอกผักหวาน <laughs> เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้ เนี่ย ดอกผักหวานค่ะ เก็บง่ายๆเนาะ บอกว่าดอกผักหวานหลายค่ะมื้อนี้ดอกหลายอีหลีพี่น้อง จะเก็บเพื่อเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆใครอยากแกง ค่ะ จะเก็บเผื่อนะคะ เนี่ยตอนนี้ถ้า เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้เนี่ยดอกผักหวานค่ะเก็บง่ายๆเนาะหรอ เก็บได้ยังไม่เยอะค่ะแต่เอาลงมาเยอะมาก <laughs> เด็ดลงมาแบบนี้เลยค่ะเพราะว่า อยู่บนพร้อมแล้วเวลาเก็บแล้วได้หลายเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะค่ะเก็บง่ายๆค่ะพี่น้องตอนนี้ยายไลจับกล่องมือนึงค่ะ เนี่ย เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้เนี่ยดอกผักหวานค่ะเก็บง่ายๆเนาะ เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้เนี่ยดอกผักหวานค่ะเก็บง่ายๆเนาะเห็นว่า หลายมื้อนี่ ดอกผักหวานปีนี้จังไดจังมาดกแท้ บ่ดกแต่ดอกบักม่วงเด้อค่ะดอกผักหวานยายไลกระดก ดอกผักหวานน่ะ เคยกินไหมอ่ะ เคยกินแกงดอกผักหวานไหม ไม่เคยกิน ถ้าเป็นแบบนี้นะพูดนะพูดนะเดี๋ยวยายไลจะแพนกล้องขึ้นให้เบิ่ง พี่น้องที่เป็นกุ้มๆยงซั่นน่ะคือดอกเลยค่ะอู้จับกล้องมือบ่นิ่ง ดอกผักหวานน่ะ เคยกินไหมอ่ะ เคยกินแกงดอกผักหวานไหม ไม่เคยกิน ถ้าเป็นแบบนี้นะพูดนะพูดนะเดี๋ยวยายไลจะแพนกล้องขึ้นให้เบิ่ง พี่น้องที่เป็นกุ้มๆยงซั่นน่ะคือดอกเลยค่ะอู้จับกล้องมือบ่นิ่งเป็นต้น ยายไลนานแล้วเนาะมันเสร็จช้าเอาลงมาเดี๋ยวจะได้จะเก็บดอกผักหวานกับมื้อนี้เนาะ แกงแซ่บค่ะพี่น้องไปแกงผสมเห็ดค่ะใส่เห็ดฟางเนาะ ผู้ใดอยากแกงมาเด้อค่ะ โอ้ยมื้อนี้คือสิเก็บได้หลายอยู่ค่ะนี่ดอกหลายแล้วค่ะ ดอกเยอะมากเก็บนี่ได้เป็นตะกร้าเลยเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้เนี่ยดอกผักหวานค่ะเก็บง่ายๆเนาะเห็นว่า หลายมื้อนี่ ดอกผักหวานปีนี้จังไดจังมาดกแท้ บ่ดกแต่ดอกบักม่วงเด้อค่ะดอกผักหวานยายไลกระดก หรอ เก็บได้ยังไม่เยอะค่ะแต่เอาลงมาเยอะมาก <laughs> เด็ดลงมาแบบนี้เลยค่ะเพราะว่า อยู่บนพร้อมแล้วเวลาเก็บแล้วได้หลายเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะค่ะเก็บง่ายๆค่ะพี่น้องตอนนี้ยายไลจับกล่องมือนึงค่ะ เนี่ย แต่เราจะมีเวลาเก็บถ้าเก็บดอกผักหวานให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ก็จะ3 นาทีแล้วเนาะค่ะ <laughs> แต่จะเฮ็ดให้เบิ่งว่าเดี๋ยวยายไลจะเก็บไปเดี๋ยวยายไลจะเก็บดอกผักหวานกับมื้อนี้เนาะ แกงแซ่บค่ะพี่น้องไปแกงผสมเห็ดค่ะใส่เห็ดฟางเนาะ ข้างล่างจะเสร็จเร็วค่ะประมาณนี้ค่ะ เนาะ เนี่ยเก็บอยู่บนต้นมันเก็บนานกว่าจะได้ถ่ายคลิปไปพร้อมเก็บไปพร้อมมันก็จะซ่านะคะแต่จะให้เพื่อนๆเบิ่งว่า ดอกผักหวานมื้อนี้หลายค่ะ เก็บบ่ยากหรอกค่ะเก็บดอกผักหวานก็ได้รับมารับได้นะคะที่บ้านยายไลค่ะ ดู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  <laughs> รับมารับได้นะคะที่บ้านยายไลค่ะ ดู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  <laughs> ความชอบส่วนบุคคลเนาะ <laughs> หมู่เพิ่นอาจจะบ่มักคือเฮาเนาะ <laughs> ขึ้นเก็บดอกผักหวาน <laughs> แต่เฮาจะมีเวลาเก็บ ถ้าเก็บดอกผักหวานให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ก็จะ3 นาทีแล้วเนาะค่ะ <laughs> แต่จะเฮ็ดให้เบิ่งว่าเดี๋ยวยายไลจะเก็บไปรับมารับได้นะคะที่บ้านยายไลค่ะ ดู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  <laughs> เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้ เนี่ย ดอกผักหวานค่ะ เก็บง่ายๆเนาะ เดี๋ยวยายไลจะเก็บดอกผักหวานกับมื้อนี้เนาะ แกงแซ่บค่ะพี่น้อง ไปแกงผสมเห็ดค่ะ ใส่เห็ดฟางเนาะ บอกว่าดอกผักหวานหลายค่ะมื้อนี้ดอกหลายอีหลีพี่น้อง บอกว่าดอกผักหวานหลายค่ะมื้อนี้ดอกหลายอีหลีพี่น้อง หลายผู้ใดอยากแกงมาบ้านยายไลเด้อค่ะยายไลจะเก็บไว้ถ่าเด้อ ดอกผักหวานหลายแล้วค่ะ ใครจะรับ ผู้ใดอยากแกงมาเด้อค่ะ โอ้ยมื้อนี้คือสิเก็บได้หลายอยู่ค่ะ นี่ดอกหลายแล้วค่ะ ดอกเยอะมาก เก็บนี่ได้เป็นตะกร้าเลยเด้อค่ะนี่ ความชอบส่วนบุคคลเนาะ <laughs> หมู่เพิ่นอาจจะบ่มักคือเฮาเนาะ <laughs> ขึ้นเก็บดอกผักหวาน <laughs> ดอกทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ดอกผักหวานค่ะ เนี่ยแกงอร่อยยายไลจะไม่เก็บดอกผักหวานค่ะ ใครจะรับจับกล่องหนึ่งมือ แกงแซ่บด้วยค่ะ แกงนุ่มๆ เดี๋ยวยายไลจะเก็บผักหวาน เห็นไหมคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้ เนี่ย ดอกผักหวานค่ะ เก็บง่ายๆเนาะถ่ายคลิปไปพร้อม เก็บไปพร้อม มันก็จะซ่านะคะ แต่จะให้เพื่อนๆเบิ่งว่า ดอกผักหวานมื้อนี้หลายค่ะ เก็บบ่ยากหรอกค่ะ เก็บดอกผักหวานก็ได้ถ่ายคลิปไปพร้อม เก็บไปพร้อม มันก็จะซ่านะคะ แต่จะให้เพื่อนๆเบิ่งว่า ดอกผักหวานมื้อนี้หลายค่ะ เก็บบ่ยากหรอกค่ะ เก็บดอกผักหวานก็ได้ เห็นว่า หลายมื้อนี้ ดอกผักหวานปีนี้จังได๋จังมาดกแท้ บ่ดกแต่ดอกบักม่วงเด้อค่ะ ดอกผักหวานยายไลก็ดก เห็นว่า หลายมื้อนี้ ดอกผักหวานปีนี้จังได๋จังมาดกแท้ บ่ดกแต่ดอกบักม่วงเด้อค่ะ ดอกผักหวานยายไลก็ดก หลายผู้ใดอยากแกงมาบ้านยายไลเด้อค่ะยายไลจะเก็บไว้ถ่าเด้อ ดอกผักหวานหลายแล้วค่ะ ใครจะรับผู้ใด <laughs> ความชอบส่วนบุคคลเนาะ <laughs> หมู่เพิ่นอาจจะบ่มักคือเฮาเนาะ <laughs> ขึ้นเก็บดอกผักหวาน <laughs> ผู้ใดอยากแกงมาเด้อค่ะ โอ้ยมื้อนี้คือสิเก็บได้หลายอยู่ค่ะ นี่ดอกหลายแล้วค่ะ ดอกเยอะมาก เก็บนี่ได้เป็นตะกร้าเลยเด้อค่ะนี่ บอกว่าดอกผักหวานหลายค่ะมื้อนี้ดอกหลายอีหลีพี่น้อง เห็นว่า หลายมื้อนี้ ดอกผักหวานปีนี้จังไดจังมาดกแท้บ่ดกแต่ดอกบักม่วงเด้อค่ะ ดอกผักหวานยายไลกระดก รับมารับได้นะคะที่บ้านยายไลค่ะ ดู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  <laughs> ชอบเห็ดฟางเห็ดบดเนาะเห็ดบดนะคะ เข้ากันดีดีพี่น้องเอ้ยจะบอกให้ เวลาเราแกงเนี่ยแกงกับเห็ดบดค่ะแซ่บ <laughs> อาจจะเป็น ถ้าเป็นแบบนี้นะพูดนะพูดนะเดี๋ยวยายไลจะแพนกล้องขึ้นให้เบิ่ง พี่น้องที่เป็นกุ้มๆยงสันน่ะคือดอกเลยค่ะจับกล้องมือ